บนโลกใบนี้มีภาพถ่ายติดวิญญาณมากมาย ซึ่งหลายๆภาพก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันถูกสร้างขึ้นมา หรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ มาลองชมภาพเหล่านี้ แล้วลองตัดสินใจว่าคุณจะเชื่อในภาพติดวิญญาณที่เรานำมาให้ชมเหล่านี้หรือไม่ค่ะ ใบหน้าที่ถูกถ่ายติดมาในงานศพ ซึ่งถูกเชื่อว่าเป็นใบหน้าของผู้ตายค่ะ เมื่อสังเกตดีๆ จะเห็นภาพของชายคนหนึ่งหน้าเลือดอาบก้มมองร่างดังกล่าวอยู่ในวงนั้นด้วย งานนี้หลายคนเลยมองว่าอาจจะเป็นวิญญาณของชายที่ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวอยู่ก็เป็นได้ค่ะ เงาที่น่าขนลุกนี้ ปรากฏอยู่บริเวณพื้นของห้องสมุด ที่ถูกจับด้วยกล้องวงจรปิดค่ะ ภาพนี้ถูกถ่ายก่อนที่ชายในภาพจะเสียชีวิตในไม่กี่ชั่วโมง ปรากฏให้เห็นดวงวิญญาณสีขาวๆอยู่บนตัวของเขาค่ะ เงาปริศนาที่ปรากฏอยู่ระหว่างหญิงสาวสองคนทำให้ใครๆที่เห็นเป็นต้องขนลุกค่ะ ภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนถ่ายรูปคู่กับรถกู้ภัยระยอง แต่ในตัวรถด้านหลังกลับมีสีหน้าขาวบูดเบี้ยวไม่มีผมโผล่มาค่ะ ภาพจากสุสานแห่งหนึ่งในเทนเนสซี ปรากฏเป็นเงาของทหารอยู่ที่มุมขวาบนของภาพค่ะ เงาแปลกๆที่ปรากฏในบ้านของแม่และลูกๆที่มีรายงานว่าโดนผีเข้าสิงค่ะ ภาพถ่ายในระหว่างงานปาร์ตี้ ปรากฏให้เห็นเงาสะท้อนในกระจกที่ชวนสยองค่ะ ภาพในงานวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งได้บันทึกภาพชิงช้าสวรรค์ขณะกำลังหมุน และมีคนนั่งอยู่เต็มกระเช้า แต่เมื่อสังเกตดูด้านบนของชิงช้าสวรรค์กลับพบร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งบนหลังคากระเช้าอันบนสุด งานนี้หลายคนมองว่าชายคนนั้นอาจพิเรนปีนขึ้นไป แต่ดูยังไงก็เป็นไปได้ยากที่จะมีคนขึ้นไปนั่งแบบนั้นค่ะ ภาพถ่ายของคู่แม่ลูกที่มาเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน แต่ด้านหลังที่บานประตูกลับปรากฏเป็นใบหน้าที่น่ากลัวค่ะ วิญญาณชายนั่งรถเข็นที่ปรากฏในศูนย์พยาบาลในมิชิแกนค่ะ ไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ นอกจากแม่และลูก แล้วเงาใครปรากฏอยู่ที่โต๊ะค่ะ ภาพของชายคนหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่กับนักแสดงอย่างยกเยก ซึ่งในภาพนั้นปรากฏให้เห็นเขากับยกเยกถ่ายรูปคู่กัน โดยยกเยกนั้นได้โอบไหล่ผู้ชายคนนั้นไว้ แต่เมื่อมาสังเกตดูดีๆ กลับเห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาร่วมเฟรมด้วยค่ะ ภาพจากพนักงานดับเพลิงคนหนึ่ง ปรากฏให้เห็นเงาที่น่ากลัวบริเวณหน้าต่างค่ะ เงาคล้ายใบหน้าถูกถ่ายติดมาโดยบังเอิญค่ะ เงาปริศนาในด้านนอกกระจกของห้องฟิตเนสค่ะ ภาพของชายหนุ่มสองคนที่ถ่ายรูปคู่กัน ต่างคนต่างยิ้มสู้กล้อง แต่กระนั้นก็เหมือนว่ามีคนพยายามที่จะยิ้มสู้กล้องด้วยเช่นกันค่ะ ภาพนี้เผยให้เห็นเงาปริศนาที่อยู่ภายในบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นตอนที่ถ่ายภาพค่ะ เงาที่เชื่อว่าเป็นผีเด็กหญิงบนประภาคารค่ะ